น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโอของคุณครูอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้ว คุณครูหลิมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ ยี่สิบสอง นะครับ เนื้อหาในวันนี้เนี่ยจะออกอากาศในวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่หนึ่ง เราจะเรียนกันในหน้าที่ หกสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบสอง สอง ก็คือสมุด สาม ปากกานะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูก็หลังจากสอนเนื้อหาเสริมมานานนะครับ ก็กลับมาเรียนในหนังสือเพื่อที่จะจบบทเรียนนะครับ เนื่องจากจะปิดภาคเรียนแล้ว สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราจะขึ้น บทที่สองนะครับ ก็คือเรื่องตัวกลางของแสง เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันนะครับ ว่าตัวกลางของแสงเนี่ยคืออะไรและสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรได้บ้าง ไปรับชมวิดีโอของครูได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูกนิษฐาคำชนะนะคะ คุณครูสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องตัวกลางของแสง ค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ คือนักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงได้ สองนะคะ นักเรียนสามารถจำแนกวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง โดยใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์ได้ ค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ใช้ประโยชน์จากตัวกลางทั้งสามชนิดที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นตัวกลางโปร่งใสที่ทำจากกระจกใส ตัวกลางโปร่งแสงที่ทำจากกระจกฝ้าและวัตถุทึบแสงที่ทำจากไม้นะคะ เด็กๆสามารถมองเห็นนะคะ ต้นไม้ผ่านตัวกลางสามชนิดนี้ได้เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะอ่าแล้วตัวกลางของแสงคืออะไร วัตถุชนิดใดบ้างที่เป็นตัวกลางของแสง เด็กอยากรู้ไหมคะ เราไปเรียนรู้กันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องตัวกลางของแสง เราต้องรู้ถึงแสงก่อน แสงคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ อ่านะคะ แสงนะคะ เป็นพลังงานรูปหนึ่งที่ทำให้เกิดความสว่าง แหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดเลยคือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสง ใช้เวลาเดินทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลกของเรานะคะ แปด นาที โดยจะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนเข้าสู่ตาของเรานะคะ โดยแหล่งกำเนิดแสงนะคะ จะจัดออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ่ะคุณครูพูดถึงแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก่อนอย่างแรกที่จะพูดเลยคือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เราใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์เนี่ยหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการมองเห็นในช่วงเวลากลางวันนะคะ นอกจากนี้นะคะ พืชยังใช้แสงของดวงอาทิตย์ในนะคะกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ เพื่อการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะต่อมาเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ่าหลอดไฟใช่ไหมคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ผู้คิดค้นคือนะคะ โทมัส เอดิสันนั่นเองนะคะ ประดิษฐ์หลอดไฟขึ้นมาเป็นคนแรกนะคะ ต่อมา ไฟฉายนะคะอ่าไฟแช็ก แล้วก็เทียนไขนะคะ หลังจากที่เด็กได้ทราบความหมายของแสงไปแล้วนะคะ คุณครูจะพูดถึงในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ โดยนะคะ ตัวกลางของแสงก็คือสิ่งที่นำมากั้นทางเดินของแสงนะคะ แล้วมีผลต่อการมองเห็นของเรานะคะ เราเรียกมันว่านะคะ ตัวกลางแสง โดยตัวกลางแสงนี้นะคะ อาจจะทำมาจากวัสดุต่างชนิดกันนะคะ จึงมีผลทำให้แสงนั้นเคลื่อนที่ได้แตกต่างกันนะคะ หากใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ข้างหลังวัตถุเป็นเกณฑ์ เราจะสามารถจำแนกวัตถุได้สามประเภทนะคะ ได้แก่ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง ค่ะ ตัวกลางชนิดแรกนะคะ คือตัวกลางโปร่งใสนะคะ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสง แล้วทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุ หรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหลังวัตถุนั้นได้อย่างชัดเจน แสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงผ่านได้มาก หรือผ่านได้เกือบทั้งหมด เราเรียกวัตถุที่มีสมบัตินี้ว่านะคะ ตัวกลางโปร่งใส อ่า ยกตัวอย่างเช่น กระจกใสนะคะ เด็กลองอ่าดูภาพนะคะ มองเห็นวัตถุที่อยู่ข้างหลังกระจกใสได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ แก้วใสนะคะ แผ่นพลาสติกใส และนะคะ แว่นสายตาอ่าใครมีแว่นสายตาคะ ตอนนี้เด็กใส่อยู่ใช่ไหม เด็กๆมองเห็นอ่า ภาพที่อยู่อ่าหลังจากแว่นสายตาได้ชัดเจนไหมคะ อ่า ถ้าชัดเจนแสดงว่าเป็นตัวกลางโปร่งใส อ่าส่วนตัวกลางชนิดที่สองนะคะ คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงก็คือวัตถุบางชนิดนะคะ เมื่อนำมากั้นแสง แล้วทำให้มองเห็นแสงนะคะ ผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจนนะคะ แสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน เราเรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวดสีชานะคะ เอาไว้ใส่ยาหรือว่าใส่เครื่องสำอางที่ป้องกันแสงแดดนะคะ กระดาษไขนะคะ กระจกฝ้านะ แล้วก็แว่นกันแดดใช่ไหมคะ เวลาที่มีแสงแดดจ้า เราก็ใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันแสงเข้าไปในตาของเรานะคะ บางส่วนนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับตัวกลางชนิดที่สามคือ วัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงนะคะ แล้วทำให้มองไม่เห็นแสงผ่านวัตถุ หรือมองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้น แสดงว่าวัตถุนั้นไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้ เรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าวัตถุทึบแสงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระดาษแข็ง กล่องลัง แผ่นกระเบื้อง และแผ่นไม้นะคะ เด็กลองสังเกต ถ้านำวัตถุพวกนี้นะคะ มากั้นทางเดินของแสงนะคะ หรือมากั้นวัตถุ เด็กจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ข้างหลังวัตถุเหล่านี้ไหมคะ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ เราเรียกว่าวัตถุทึบแสง ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการพูดถึงการใช้ประโยชน์จากตัวกลางของแสงนะคะ โดยนะคะ ภาพแสดงถึงภาพอของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใช้ประโยชน์จากตัวกลางทั้งสามชนิดนะคะ ส่วนแรกคือนะคะ ใช้ประโยชน์จากตัวกลางโปร่งใสที่ทำจากกระจกใสนะคะ ทำให้สามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้อย่างชัดเจนคือนะคะ แสงสามารถผ่านได้ทั้งหมดนะคะ ในส่วนที่สองคือ หลังคาโพลีคาร์บอเนตนะคะ ที่เป็นประโยชน์จากตัวกลางโปร่งแสงนะคะ แสงสามารถผ่านได้เพียงบางส่วนนะคะ การที่แสงสามารถผ่านได้หนึ่งส่วนคือทำให้ตัวร้านเนี่ยมีความสว่าง อีกส่วนหนึ่งที่ผ่านไม่ได้คือตัวร้านจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะคะ ต่อมาส่วนที่สามคือนะคะ การใช้ประโยชน์จากหลังคาเมทัลชีทนะคะ หรือวัตถุทึบแสงนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้แสงไม่สามารถผ่านได้ก็คือลดนะคะพลังงานความร้อนที่เกิดจากแสงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบนะคะ การนำเสนอในเรื่องของตัวกลางแสงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอการสอนของครูแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาและได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอของคุณครู สำหรับเรื่องตัวกลางของแสงนะครับตัวกลางของแสงก็คือตัวกลางของแสงเป็นตัวกั้นทางเดินของแสงนะครับแสงเนี่ย สามารถ มีแหล่งกำเนิดได้หลายอย่างนะครับก็คือหนึ่งเช่นดวงอาทิตย์ สองก็คือหลอดไฟนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับตัวกลางของแสงเนี่ยสามารถแบ่งออก ใหญ่ๆนะครับเป็นสาม ลักษณะนะครับหรือสามประเภทหนึ่งก็คือวัตถุโปร่งใสนะครับวัตถุโปร่งใสเนี่ยจะยอมให้แสงเดินผ่าน ทั้งหมดนะครับเช่นแก้วพลาสติกน้ำอากาศสองก็คือวัตถุโปร่งแสงวัตถุโปร่งแสงเนี่ยจะยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนนะครับเช่นกระจกฝ้า กระดาษไข สามก็คือวัตถุทึบแสงนะครับก็คือเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะครับเช่น ลูกฟุตบอลนะครับเหล็กปูนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับหนูตอบได้ในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด ขอให้นักเรียนทำทุกข้อเมื่อทำเสร็จก็เหมือนเดิมนะครับถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับ ก็ขอเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ค้างงานอยู่ก็ขอให้ทำส่งให้หมดนะครับเนื่องจาก เราเนี่ยเรียนกันมาถึงปลายเทอมแล้วนะครับซึ่งคลิปเนี่ยคุณครูก็จะปล่อยอีกประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดผลและประเมินผลนะครับหรือว่าเป็นการสอบปลายภาคนั่นเองนะครับ ก็ในช่วงนี้เนี่ยเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จนะครับก็ขอให้ทบทวนคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับ หรืออ่านหนังสือนะครับซึ่งคุณครูเนี่ยจะออกเนื้อหาตามหนังสือนะครับในข้อสอบ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ติดตามนะครับซึ่งและประกาศของโรงเรียนนะครับว่าเป็นการจัดสอบในวันไหนนะครับหรือเป็นการเก็บคะแนนนักเรียนในวันไหน สำหรับวันนี้เนี่ยชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์สวัสดีครับ